ทุ่งดอกกระเจียวทุ่งที่สองแล้ว ผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเดินเล่นเดินเบิง ผาเพลินใจผาเพลินใจเนี่ย มีความเย็นสบายทั้งปี ตรงข้ามผาเพลินใจเนี่ยก็เป็นอำเภอภักดีพรหมพลครับเทือกเขาผางทอ เทือกเขาเพชรบูรณ์นะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ผ้าเพลินใจเนี่ยก็มีความสวยงามอีกผ้าหนึ่งซึ่งอยู่ในอุทยานแห่งชาติ ทรายทอง อุทยานแห่งชาติทรายทองเนี่ยเป็นหนึ่งในสี่อุทยานแห่งชาติที่อยู่ในจังหวัดชัยภูมินะครับ ซึ่งมีความสวยงามพระรามแปดก็ว่ากันไป ACHILL Channel ครับ อยู่กับผม เอ ชิว Channel คนเก่าคนเดิมหลากหลายความบันเทิงหลากหลายที่เที่ยวในเพชรบูรณ์ เอ ชิว Channel สวีดัสสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคน อี พี นี้ผมก็ยังอยู่ที่อุทยานแห่งชาติทรายทอง อี พี นี้เป็น อี พี ที่ห้า อี พี นี้ผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เดินทุ่งพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เดินชมทุ่งดอกกระเจียวทุ่งที่สามกับ ผาเพลินใจอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติทรายทองก็ตามผมไปเบิ่งเลย ว่าทุ่งดอกกระเจียวทุ่งที่สองกับผาเพลินใจจะมีความสวยงามขนาดไหน ตามผมเบอร์ไปเบิ่งไปชมกันเลยครับ ACHILL Channel ไปเบิ่งไปชมกัน ครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี อี พี นี้ผมก็ยังอยู่ที่อุทยานแห่งชาติทรายทอง อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ห้า อี พี นี้ผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาชมทุ่งบัวสวรรค์ทุ่งที่สองนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ทุ่งที่สองก็ยังบ่ขึ้น ขึ้นมาหยอมมาแย้มเหมือนกันนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี บ่ขึ้นหลายเหมือนปีที่แล้ว แต่จะก็จะไล่ไล่อยู่ไล่กว่าทุ่งที่สามอยู่นะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเดินเล่นเบิงธรรมชาติ ของ ทุ่งดอกกระเจียว ทุ่งบัวสวรรค์ทุ่งที่สองนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี อย่างที่ผมเล่าให้ฟังมาแล้วว่าทุ่งบัวสวรรค์ของอุทยานแห่งชาติทรายทองเนี่ยมีอยู่ห้าทุ่งนำกัน ตอนนี้เฮาเบิงถ้ามาจากทางผาห้ำหดก็จะถึงทุ่งที่สามก่อน ทุ่งที่สามเดินมาเรื่อยๆก็เป็นทุ่งที่สองนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ขึ้นอย่างบ่เต็มที่ทางกรมทางเจ้าที่กรมอุทยานแห่งชาติทรายทอง เราบอกผมว่า ฝนมันบ่ตกนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ฝนบ่ตกทุ่งดอกกระเจียวก็ บ่ขึ้นนะครับ บ่แตกเนาะฝนยังบ่มาเต็มที่นะครับ เขาบอกว่าประมาณปลายเดือน กรกฎาคมถึงต้นสิงหานะครับแต่มองไปก็มีอยู่นะครับแต่บ่หลายเหมือนปีที่แล้ว ปีที่แล้วเนี่ยทุ่งที่สองนี่ขึ้นเต็มเลยนะครับ ช่วงที่ผมมา ช่วงเดือนนี้เหมือนกันนะครับเดือนกรกฎาเนี่ย นะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ก็ยังดีกว่าทุ่งที่หนึ่งอยู่นะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี นี่ทุ่งที่ยังดีกว่าทุ่งที่สามอยู่นะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี บัวสวรรค์ทุ่งนี้ เขาบอกว่า ไฮไลท์ ทุ่งบัวสวรรค์ ของ ป่า ของสายทองก็มีทุ่งที่หนึ่งทุ่งที่สองนี่นะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี แต่ปีนี้ ทุ่งที่หนึ่ง ผมมาถึงทุ่งที่สองแล้วทุ่งที่สองก็ยังบอขึ้นหลายขึ้นมายอมมาแยมนะครับขึ้นต้นสองต้น แต่ยังดีกว่าทุ่งที่ สามนะครับพี่น้อง ก็ยังแก้ขัดกันได้นะครับพี่น้องเพราะว่าอุทยานแห่งชาติสายทองนี่มีหน้าผาสวยๆงามๆให้พี่น้องเบิง เขาบอกว่า ชู ดอกกระเจียวก็จะมีอยู่ประมาณสองสามสีมีสีม่วงสีชมพูสีขาวนะครับพี่น้องสีขาว สี แปลงเนี้ยก็จะเป็นสีชมพูออกม่วงๆนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มันก็บ่หลายเหมือนปีที่แล้วนะครับรอฝนตกลงมาปีนี้ฝนมาช้านะครับ ทางชัยภูมิ ฝนบ่ได้ตกสุบมัน เพชรบูรณ์บ้านผม ตรงข้าม ทุ่งดอกกระเจียวทุ่งที่หนึ่ง ทุ่งที่ตรงข้ามทุ่งดอกกระเจียวทุ่งก็ที่สองก็เป็นผ้าเพลินใจนะครับผมพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เดินรอบๆทุ่งดอกกระเจียวทุ่งที่สองแล้ว ผมก็จะพาพี่น้องข้ามไปเบิง ผาเพลินใจนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เออทุ่งนี้มันไล่กว่าทุ่งที่แล้วอยู่ ซึ่งดอกกระเจียวกำลังขึ้นนะครับพี่น้องมันคาบอ สวย แต่ เอฟ ซี ส่งมาให้ผมเบิงมันสวย นะครับเข้าโบรู้ไปทาย ท่าไหนนะครับพี่น้องหรือเอาคลิปปีที่แล้วนี้มาลง นะครับผม เราตัดสินใจอยู่ มาถึงว่าเราจะไปอุทยานไหน แต่ผมตัดสินใจมาอุทยานแห่งชาติทรายทองก่อน นะครับพี่น้อง ชาว เอ เอฟ ซี ทุ่งเนี้ยบ่สามารถเดินเข้าไปได้นะครับ อยู่ได้แค่ในรั้วเท่านั้นนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ทุ่งดอกกระเจียวทุ่งที่ซ่องแล้ว ผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเดินเล่นเดินเบิง ผาเพลินใจผาเพลินใจเนี่ย มีความเย็นสบายทั้งปี ตรงข้ามผาเพลินใจเนี่ยก็เป็นอำเภอภักดีชุมพลครับเทือกเขาผางทอ เทือกเขาเพชรบูรณ์นะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ผ้าเพลินใจเนี่ยก็มีความสวยงามอีกผ้าหนึ่งซึ่งอยู่ในอุทยานแห่งชาติ ทรายทอง อุทยานแห่งชาติทรายทองเนี่ยเป็นหนึ่งในสี่อุทยานแห่งชาติที่อยู่ในจังหวัดชัยภูมินะครับ ซึ่งมีความสวยงามพระรามแปดก็ว่ากันไป ACHILL Channel ครับ ออกจาก ทุ่งดอกกระเจียว บัวสวรรค์ทุ่งที่สามตรงข้ามทุ่งดอกกระเจียวบัวสวรรค์ ทุ่งที่สามก็เป็นผาเพลินใจนะครับ นี่ก็เป็นผาอีกผาหนึ่งของอุทยานแห่งชาติ ทรายทองนะครับ ผานี่ก็อยู่ขึ้นอยู่กับ อุทยานแห่งชาติ ผา ทรายทองนะครับผาเพลินใจผาเพลินใจเนี่ยเป็นแนวทะเป็นแนวหน้าผาที่มีลมพัดตลอดเวลาทำให้เย็นเย็นสบายแล้วเกิดความเพลินใจ เพลินเพลินใจโดยตั้งชื่อว่าผาเพลินใจซึ่งอยู่ตรงข้ามกับทุ่งดอกกระเจียวบัวสวรรค์ห่างจากศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ผาเมือง ผาพอเมืองประมาณหนึ่งกิโลเมตร บริเวณ ก็จะมีอำเภอภักดีชุมพลเทือกเขาพญาทอ นะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ผ้าเพลินใจเนี่ยเป็นแนวหน้าผามีลมพัด เย็นตลอดเวลาให้ความรู้สึกสบายใจเกิดความเพลิดเพลินใจจึงตั้งชื่อว่าผ้าเพลินใจ อยู่ตรงข้ามกับทุ่งดอกกระเจียวบัว สวรรค์ทุ่งที่สองห่างจากศูนย์เรียนรู้พัฒนานักท่องเที่ยว ผาโพเมืองประมาณหนึ่งกิโลนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เฮาก็มาเบิ่งเส้นทางศึกษาธรรมชาติผา พญาพลังงาน ผาพญาพลังงานเนี่ย ห่างออกจากตรงนี้ประมาณสามร้อยเจ็ดสิบหกเมตร นี่คือเส้นทางศึกษาธรรมชาติเฮาอยู่จุดที่สุหกคือผาเพลินใจนะครับพี่น้อง แล้วก็จุดที่เจ็ดจุดข้างหน้าเขาพืชอิงอาศัยผ้าพัดอาทิตย์หัสดง ทุ่งดอกกระเจียวบัวสวรรค์ ทุ่งดอกกระเจียวบัวขาว ต้นน้ำแลนไดทุ่งดอกกระเจียวบัวที่ห้าทุ่งดอกกระเจียวบัวสวรรค์ ที่สี่ผาดิบแล้ง แล้วก็ลานกลางเต็นท์ ดอกไม้นะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี นี่คือ แผนที่ต่างๆ ตอนนี้เราอยู่จุดที่หกของพื้นที่ จุดที่หนึ่งคือจุดเริ่มต้น ผาพอเมือง จุดที่สองผาหามหด ผากอลัก ผากอลักเขายังไม่ได้ไปนะครับ พี่น้อง จุดที่สี่เครือเขา เครือเขาขาว จุดที่ห้าจุดกลางเต็นท์ จุดหลัง จุดนี้จุดที่หกนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ผ้าผืนใจ จุดที่เจ็ดจุดต่อหน้าเฮานี้ คือผ้า พืช อิงอาศัย ต่อไปเป็นพืชอิงอาศัย จุดที่แปดผ้า ผ้าอาทิตย์หัสดงนะครับ ตรงข้ามผ้าอาทิตย์หัสดง ทุ่งบัวสวรรค์ทุ่งที่หนึ่ง ทุ่งบัวสวรรค์ทุ่งที่หนึ่ง จุดที่สิบนะครับ จุดที่สิบเนี่ยคือ ทุ่งดอกกระเจียวขาว จุดที่สิบเอ็ดต้นน้ำ จุดที่สิบ สี่บัวสวรรค์สี่ จุดที่ห้าปลาดิบแล้ง จุดที่หกลานกลางเต็นท์นะครับ พี่น้อง เฮาฟังกันคร่าวๆแล้ว ผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเดินเบิ้ง ผาผืนใจนะครับ ผาผืนใจตรงหน้าเฮาเนี่ยก็เป็น อำเภอภักดีชุมพล แล้วก็ เทือกเขาเหวพังทอนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เทือกเขาเพชรบูรณ์ สวยงามบ่ครับ นี่ก็เป็นจุดแลนด์มาร์คอีกหนึ่งจุด อีกหนึ่งที่ที่สำคัญของ อุทยานแห่งชาติทรายทอง ตรงนี้เข้าเอิ้นว่าลาน ผาเพลิน เพลินใจมีลมพัดเย็นทำให้เพลินจิตเพลินใจนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี คลิปนี้ผมก็บ่มีอะไรมาก ผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวที่ทุ่งบัว สวรรค์สองทุ่งดอกกระเจียว <coughs> บัวสวรรค์สองนะครับ แล้วก็ผาเพลินใจ ที่อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติทรายทอง อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ห้า ผาเพลินใจเนี่ยก็มีความสวยงามพระรามแปดก็ว่ากันไป ACHILL Channel ครับ ผม ACHILL Channel นะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ ห้า อี พี นี้ผมก็ยังอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติทรายทอง อี พี นี้ผมพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวที่ทุ่งดอกกระเจียวบัวสวรรค์ทุ่งที่สองกับ ผาเพลินใจ อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติทรายทอง จังหวัดชัยภูมิ ซึ่งมีความสวยงามพระรามแปดก็ว่ากันไป ACHILL Channel ครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆ มาให้พี่น้องเบิงพี่น้องชมกันด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ผมพาไปเที่ยวที่ไหน ไปกินอะไร ก็อย่าลืม คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ bye bye ACHILL Channel ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ACHILL Channel ครับ